สบายดีป้าลุงโฮมคลิปไว้ก่อนเด้อมื้อนี้ด่านขนเครื่องขึ้นมาเฮือนนางหมดพี่น้องนอนคืนแรกบ่ฮู้สินอนจักคืน
นุ่งดีๆเสือน่ะ นุ่งอย่ามาใกล้มัน
ท่าไม่เดียวท่าแม่
นุ่งดีๆ
ท่าแม่แข่งหันเอา ท่าเอง
นุ่งเสือละ เป็นยังยังทานอ่ะ
เด้ผลิกตกอ่ะนะ
นั่น
ไม่เข้ากาดนะ จอยเมียนยังอีกเลยสู้ มีแต่ขี้ฝุ่น แปลกหูแปลกตาอยู่บ่พี่น้อง
มา มามามานี่ไปพี่น้อง
หมดอย่าเข้ามาบอน ห่วย
อาทุญาอาทุญา
น้ำบ่อาบค่ะ
อาทุญาสบายดีพี่น้อง อาทุญาอาทุ
แปลกหูแปลกตาบ่พี่น้อง
ญา
ยืดผมไปใส่ไข่มดแดง
ผมไปใส่ไข่หมดแดง เอาโจจีเจ้าจีโจ
เอาน้องกินนมก่อน อย่ามายังว่าหมดเบิ้ง คืนแรกที่บ่ได้นอนเฮือนตัวเองพี่น้อง ลูกขอยสินอนบ่มุกดาขอยสินอนบ่พี่น้องเอ้ย ยันแต่นางมุกดาพุ่นนี่แหละพี่น้อง ตอนกลางเว้นน่ะก็บ่นอนเลย ยันแต่นางบ่นอน จนกว่าเขาจะ ติดกะโหลแล้ว ด้านในพุ่นแหละพี่น้อง ถ้ายังเหลือแต่ด้านนอกแล้วก็สิขึ้นไปอยู่ได้ พอเขาเจ้าก็ผสมปอกผสมปูนขี้ฝุ่นขี้เฟอะเนาะ คันเขาเจ้าแล้วห้อง คันเขาเจ้าแล้วด้านในน่ะก็สิไปนอนห้องใต้สุดพุ่นแหละ รอเบิ่งมื้อใดสิได้ขึ้นไปนอน หรือว่าแล้วเบิดหลังฮู้ก็บ่ฮู้พี่น้อง จั่งใดก็ขอบุญคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้บ่มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นว่ามีกะโหลมาติดฮุบหอบส่ำนี้เราบ่เป็นปัญหาเลยพี่น้อง ได้มาส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว บ่ขี้คร้านฮุบบ่ขี้คร้านหอบดอก พี่น้อง สืบต่อพี่น้องเอ้ยนอนคืนแรกแล้วก็จัดเตรียมท่าอีก ได้ยังมาสู่พ่อกินน่ะเบิดเนื้ออีหมูน่ะสองสี่สิบบาท ว้ายบ่ได้หายบ่ป้าป้าฮุบลงลงเลยกินข้าวกินน้ำปะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้ำเบิ่งดูส่งนี่สองโตให้ลูก ป้าพ่ออ้อมพ่อแอมพ่อได้สักตี
น้องอืม
ปะลง
แน่น้ำนะ
น้ำน้ำ
ได้ยังมากิน
ปิ้งไก่คือบ่มีอีหยังได้ปะปะเราไปกิน
ไปขอลง
สืบต่อพี่น้องมื้อนี้สร้างใหญ่มาเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายคลิปปริดปะต่อพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเด้อ คันน้ำเย็นพอเฒ่าเบิดแหละเอาน้ำเย็นมาให้พอเฒ่าใหม่เด้อ ซ้อมเด้อ เอาออกมาหลายยันมันอันยันมันบ่เย็น
ต้องติดตากินน้ำเต็ม
ยามออกมาหมูสิขึ้นมาในแม่ให้ยังแม่สิขึ้นมาถ่ายคลิปนี่
ต้มน้ำโดดเต็มห้าจี จิ้มต้มน้ำเต็มห้าจีจิ้ม
มันปูนนี่ลูกนะปูนนะบ่ไปบ่ไป แม่ถ่ายคลิปซื่อๆ
แต่จิ้มน้ำน้ำเต็ม น้ำอันนี้ดูมอง
เออได้ร้อยมาม่าอีกร้อยร้อย ถือลงไป นี่มาม่าถือลงไป
เอาตัวไร
เออ หามเตียงออกมานอกแล้วพี่น้อง
ต้มโต๊ะจ้ะ น้องตาจิ้มน้ำ
อยากกินน้ำ
น้ำ
บ่นอนปุ๊บพี่น้อง ที่นอนกระโจมลง นอนคืนแรก ก็ โอเคอยู่พี่น้องเอออยู่พุ่นกะ นอนเฮือนนางมดแดงคืนแรกเมื่อคืนนี้ คุณน้องบ่อยากนอนบันไดคุณน้อง อ่าน้ำเนี่ยแม่เอาขึ้นมาอีกตุกหนึ่งเจ้าหน่อยนี่ปะ บ่พอกินได้นี่
ลงไปตลาดไฟ
อืม หั่นออกเป็นชิ้นเป็นชิ้น โห ไปลงมานี่ลง เอาก็ เราสิติดเฮือนกะโหลเฮือนงามให้อีร้อยบ่อยากได้บ่ เห็นบ่มองดูนี่เราหอบบ่ลุงพุงเพื่อผู้หอบเครื่องหอบของบ่ลุงพุงเพื่ออยู่
เอาอันนี้อ๋อ ตา
เอาออกแล้วลูกบ่ออกมันก็เฮ็ดบ่ได้ ก็ต้องเอาออก
น้อง
ยิงแม่แนมตาเขียวมัน เด้นะไก่ ลวกนะแม่มาม่านะลวกให้น้องพร้อมเด้อ ไปไอ้ก็เฮ็ดมาม่าให้ไป คนเครื่องออกจากห้องนี่เมื่อกี้นี่พี่น้อง ขี้ฝุ่น ปลา อืมพี่ตะจอยเอาเครื่องมาตากไปพี่ ยังขึ้นบ่ได้พี่น้องยังควันอยู่ อย่าคือฝนสิตก อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเพื่อเพิ่มรายได้ให้เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้หยังสู่สร้างกิน มาเบิดทีมงานเลยมื้อนี้ อ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละถ่ายคลิปก็มันขึ้นบ่ได้ ทรายก็สิบ่พอสร้างว่ะ หักใส่ไปเบิ่งพี่น้อง ใส่ไปเบิ่งก่อน สิเพิ่มวิตามินต่อพี่น้องเพราะว่า เกิดลูกเนาะพอแต่เกิดลูกมาบ่อนหาก็ซักเข็มเดียวพี่น้อง สิซักอีกจักเข็ม เพิ่มเลือดเพิ่มยาง แม่ต้นสมเสียวเจ้าหันหน้าแม่
ขนมสดได้หาข้าวเฮ็ด
ใจยังนะ ใจยัง บ่มีบ่ใจมะพร้าว บ่มี
อีเลย อีเลยมาเอาขนมแบบพ่อใหญ่ซิมเลยเลย
ขายได้ไดนะ
สี่ก้อนหาพัน
สี่ก้อนหาพัน
นี่ก้อนยังก่อนทาละพันนะ
เอาคันเอาลายเขาสิให้ก้อนละพัน
เอาโลดก้อนละพันน่ะ
สี่ก้อนห้าพัน
มาเชียร์เอาสี่ก้อนด้วยแม่
เอา
เอาสี่พันบลง
สี่ก้อน เอาก้อนหนึ่งด้วยเอาก้อนหนึ่งสี่ก้อน
เอาสาวพัน
สี่ก้อนเอาสี่ก้อน
สาวพันกับจะก้อนสาวก้อนเด้อ
เอาสี่ก้อนด้วยแม่ด้วยถ้าเจอเอาเจอเจอเอา
จะมี
เอาสี่ก้อน
เออเออ
มามา
สี่ก้อน
บ่เอาไปให้ข้าเจ้าโลดเฮาสิจ่ายดอก
เย้
ซะน้อย
สี่ก้อน
เอาไปให้ข้าเจ้าโลดสิบพันน่ะ
เอ็งจะบอกก้อนหนึ่งจะให้
มา
เออกิน
เออระหว่างสิพันมาลูก
เอาไปให้ให้เราเอาให้ไหม
เอามาใส่อีก
เอามันบ่ได้เอาไปให้พ่อเฒ่าได้นี่นะ
เอาไปให้พ่อเฒ่าสักคน
ไปให้พ่อเฒ่าก่อนเฮาจังมาใหม่
กินแม่ง
เอา เดี๋ยวคือเป็นคนแนวนั้นบ่ หมูหมูเอาไปให้พ่อเฒ่าลูก
นี่แหละเจ้าเมื่อละนี่แหละ ทีเด็ด ทีเด็ดเจ้าเมื่อเต็ม
เฮาสิจ่ายดอกลุง
ไก่บ่ทันได้พอตี
สิจ่ายดอก
โอ้ยสมมติสมมติไปแล้วจะเอา
แม่ค้ากะ
จะนั่งอะไรกับมันลงทุนเพื่อแต่ว่ามานอนโลแจ้งว่า
นี่แหละ ซักยาบาดเดียวลูกเด้อ อ๋อ อันได้ลวกมาม่านะไปน้ำพอเรียบร้อย แม่มอนมันนี่นะเจ้าเอาลงมาเอาสิไปต่อใส่กล่องแม่ซุป
เออ
ใช่ครับ
ลองค่ะมันมากับอะไรเอาให้มัน
นางบอลหรือนอน
นอนมันมอนมันเคยหลับมันมันมอน
นี่มอนทำเนี่ยลงมาเจอทางนี้
ลงมาจะเงินมันกับมูลมันมอนมูลแล้วมอนก็จะไปถอยตู้ต่างหาก
เออเอามาแต่เฮือนเฮาตอนนี้นะเอาลงมามาไปเกิดลูกเกิดอีกแล้วสบายดีพี่น้อง มันสิถือเพื่อน ซื้อแล
เออ้บ่ชื่อเอามา
ว มาพี่มาพี่เอ้า
ไปยากครับ
มักเสลีขาว
เออมันก็เลยค่ะมันแซ่ ซื้อให้ไปอีกนิดนึง
อะแล้วโทรศัพท์กับบ่ถือเนาะส่งข่าวถึกบ่อนเฮือนเลี้ยวลงพุ่นบ่โอ้ยตายเลย
โอ้ยจะแม่นขาดเนาะ
พอสู้พอสู้ โพดได้แม่เอ้ยไปส่งเขานะจักสิแม่นจักเถื่อกับบ่จื้อ ไปข้าวเด้อ
เดี๋ยวลงไปปุ่นไม่ได้ยังไงถึงดูนะครับ
ไปเฮ็ดยักษ์ก่อนน่ะ
ตักยาง
เฮ็ดยักษ์ก็เป็น
โอ้เป็นนั่นแล้ว
โอ้
แพ้แต่ยังบ่จักบ่
อันนี้ได้
ห่วย
ตาย อันซักยากับอันตั้งกล้องไว้มาเนี่ย
ยายมันอันไปแวลงเฮือนอันทางลุมผู้เด้
ไอ
ว่าผู้มือส่งเขา
เออซักยาก็เป็น
เอา
อืม โอ้ฉลาดพ่อวะ ไปแพทย์อีกว่านี่นะแพทย์ว่านี่นะ
อืมเฮาเฮียนไปข้าวตะกี้
เออโอ้ยหูจักในนี่ก็มาซักแล้ววางเมื่อยๆวางหัน
เป็นแพทย์
ห่วยแพทย์บ้านจะบ่จักบ่
อือบ่จักนะ
แพทย์ประจำบ้านนาโมง
เออเข้มเท่าไรยาวิตามินนะ
สี่สิบพัน
น่ะ
เออก็พอฟังอยู่เนาะมันคือคู่มือนี่ว่าซั่นซะ
อ่ะคนอื่นเขาซาเข็มละร้อยพอได้เอง
อืม
แต่กี้ก็ไม่แต่เข็มละสิบสามพัน
อืม
ถ้ายาติดแล้วนะ
เป็นแพทย์โอ้ยกูจักไปนี่ก็เมื่อยจะมาซักยา เห็นบ่หามกล้อง
ไปเรียกแม่
ไปพูด
เอาว่าจะไปซื้อมาดิบมันอยู่ห้องหักกว่าไป
โอ้ยมาดิกาถ้าจักเอาไปประยานเขาบ่อันกินเขาชื่อเขาก็อยากกินโลดว่ะ
กะแม่นแหละ
เพราะว่าจะไปซื้อค่าชวนกัน
อือ เออ
เองไปเฮ็ดหน่อย
โอ้ย
โอ้โอ้ยสักยาพอใส่มาลุกนี่
เอาแล้วสิตื่มให้เอาแล้วสิซื้อน้ำลายก็เฮาสิตื่มอันเฮาว่าสิเอาไปอร่อยเลยเฮาสิให้ใหม่
อืมอืม
เฮาตื่ม
ขอบใจขอบใจ
อือ
สามหมากบ่บัดนี้นะ
แต่สามมื้อน่ะก็สามคือกัน
ก็สามคือกันนั่นแหละร้อยมื้อได้บ่สามน่ะบ่ร้อย
สามบ่ เออแม่นแล้วเนาะ
เออ ลงแหละบ่ทันที่ใดเลยลงแหละเฮาตื่นเจ้าจังหวะ
อืม
เอาจากถุง สามถุงบ่
อืมอืม
เดี๋ยวจะได้ยังไงแม่ม่านทุ่งนึง
ใช้ไม่มา
คันให้อีแม่อีทิมทงหนึ่งเออ
ใช้มาอีกเลย
แม่อีทิมอยู่ลุ่มพุ
เออ เออ โอ้มันก็หายล่าดอกว่าไปมันสิหายล่ายังยังบ่หลายดอกมักสลีน่ะตัดอีวันนี้คือสิเบิด พักน้อยได้ป่ะนี่ปลูกที่เด้ปลูกแล้วมันที่
เออ
แต่ถ้าจะแหวลงไปเด้อมีแหวไปแหวนะในสวนมันแหวลงไปเทียงคนน่ะ
อืม แวะลงในสวนมันน่ะเด้บางเขาขุดแล้วนะ
เออมันจะได้มันจะเรียกขาว
แม่ซื้อก็ยามนั้นเราสิขึ้นมา
เออจะยำมันพอดีนะ
บ่เป็นลัดทงมาแล้วบ่เฮ็ดกันซะบ่จัก
บ่บ่ลาดดอก
มันมีมันมีทางนะหันนะบ่
เอาขึ้นไปเทิงสองทง
เออทางแหวนะเด้
เออเพียงลางมึงไงนะ
ฮู้ผู้ขับซาเล้งนี่เว้ย
เออนะยังว่า
คักคักคัก
อันเมื่อห้านปูโค้งอ่ะบ่ฮอดดอกว่ามื้อนี้มันบ่หลาย
เออบ่ฮอดดอก พี่น้องมีแต่มือคายมือนี่ หับโศกหับมานเฮงๆเลยอย่าลืมลงเทียงหลังนั่นเด้อ สิได้อำลาพระจากแล้วบัดนี้พี่น้องพบกันอีกคลิปใหม่
นี่จะซื้อกับซื้ออ้าวตื่นมาเขาผมมาขายกับไปซื้ออยู่ห่างกับปานี่สมปีสมพันโอ้ยตายตายตาย
ตายพี่น้องเอ้ย
เอามาก็ใช้บาทนี่เอาเอาเอาเด้
ขาสร้างยังบ่มีมีแต่ซื้อกับซื้อ <laughs> อีลำยอง อำลาพระจากเด้อจ้า พบกันอีกคลิปใหม่พี่น้องเดี๋ยวสิอัพคลิปกันเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย